ครับสวัสดีครับเพื่อนๆแฟนรายการช่องเจกมาเสนะครับผมเจกมาเสนะครับวันนี้แกเข้ามากวนที่บ้านอีกแล้วนะครับนี่เดี๋ยวมาดูกันผมจะทำอะไรให้กินนะครับวันนี้ นี่นี่พ่อผมครับนี่เรามาดูกันนะครับ อุ้ย
จับใส่น้ำก็
อ้าว จับชายนี่ แล้ว อ๋อ เอ้ยยังอยู่หม้อลูกใหญ่เรายังอยู่เพื่อนๆมาเดี๋ยว เราจะทำอะไรเจกจะทำอะไรให้ดูนะครับ เมื่อเช้านะครับนี่ผมไปตลาดมาได้ถั่วงอกมานี่โลนึงก็ยี่สิบ นะครับ ไอ้นี่ ผง ผงเป็นทุกอย่างนะครับก็ผงก๋วยเตี๋ยวอ่ะก็ใส่นี่ไปถุงหนึ่งก็ใส่น้ำเต็มหม้อก็ใช้ได้เขาบอก นะครับยี่สิบ แล้วก็ไอ้นี่นะครับอย่างดี นี่ เดี๋ยวจะทำบะหมี่แห้งนะครับวันนี้บะหมี่แห้ง นะครับ บะหมี่แห้งหมูนะครับ เรามารับชมกันครับผมนี่สามสิบห้าบาทนะอันนี้อย่างดีสิบก้อนนะครับ ลืมไปขาดไม่ได้โอ้ยวันนี้ผมซื้อก้อนใหญ่นะแต่ใช้ไม่หมดหรอกอันนี้
โลนึงอะ
ซื้อมาร้อยหกสิบกว่าบาทประมาณโลครึ่งนะครับเนี่ย มันเท่าไหร่หนึ่งจุดสี่หนึ่งจุดสี่หนึ่งห้านะครับราคาหนึ่งร้อยหกสิบหกบาทนะครับไทยฟู้ดนะครับ
โลครึ่ง
มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับใช้ไม่หมดหรอกครับเนี่ยเดี๋ยวต้มก้อนเดียวนะครับ อ่าเนี่ยหมูนะครับหมู ก้อนนี้นะครับโลโลสี่นะครับ
มีดหล่น
ซื้อไว้ให้พ่อแกเลยนะครับแกไม่ค่อยได้ออกไปไหน ก็เดี๋ยวเราเลือกตรงชิ้นที่มันนั่นๆนะครับตัดมาไปต้มนะครับแล้วก็ทำเป็นหมูสดด้วยซอย นะครับเพราะว่าผมอันนี้น้ำมันเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะครับเนี่ย เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงได้เรื่องไหมนะครับเนี่ยลองดูครับลองดู อะไรที่เราไม่เคยทำนะครับก็แปลว่าเราไม่ได้ทำไม่ได้ครับเราก็ลองลองดูถ้ามันได้ เราก็ได้วิชาเลยนะถ้าเราได้ เราก็จะได้เมนูเพิ่มเลยนะนี่ ความสนุกมันอยู่งี้นี่ได้ช่วยกันนะครับนี่พ่อเพื่อผมนี่แม่ผมนี่มาช่วยกันหมดทั้งบ้านเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูครับก๋วยเตี๋ยว บะหมี่แห้ง
ความความสนุกและความวุ่นวาย
นะก็เนี่ยแหละมันมากับความสนุกแหละมันก็จะมีคนสนุกด้วยคนรำคาญด้วยนะมันก็ปนๆกันไปนะครับเดี๋ยวมาดูบะหมี่แห้งเจกหน้าตาเป็นไงครับอยากกินมานานแล้ว
น้ำเยอะไปก็
อ่านี่นะครับน้ำก็ประมาณนี้หม้อเบอร์อะไรแม่
ไม่รู้อะ
ใส่หมูลงไปเลยนะครับเพื่อนใส่ลงไปต้มเลยนะครับใส่เครื่องลงไปเลยนะครับต้มเลยปิดฝาครับ มาอุ๊ยแม่ใส่เกลือยัง
ยัง
อุ๊ยแม่ผมกำลังซอยหมูสดอยู่นะครับเอาไว้ลวก
เกลือใส่ไปหน่อย
พ่อใส่เลย ใส่เท่าไหร่จำบอกแม่ให้ได้นะแม่ดูแม่ดู
นี่ใส่ไปแล้วนะเค็มหน่อย
พอป่ะ
น้ำก๋วยเตี๋ยว
พอป่ะ
น้ำมันเยอะ
อีกหน่อยนึง
อีกอีกหน่อยนึง
น้ำมันเยอะนะเนี่ย
อ่าน้ำเยอะน้ำเยอะ
เอออีกเท่าเมื่อกี้อ่ะ
อ่า
เออนั่นแหละ
เดี๋ยวใส่น้ำปลามั่ง
อ่า โอเค ตาก๋วยเตี๋ยวเราจะออกมาเป็นไงเดี๋ยวเรามารับชมกันเดี๋ยวเอาถั่วงอกไปแช่น้ำก่อนครับ เนี่ยโลหนึ่งยี่สิบบาทนะเริ่มเลย
อะไรเนี่ยบี้บี้เป็นแบนมือเนี่ย
ร้านก๋วยเตี๋ยวแม่งก็หยิบให้นิดเดียวนะเวลาไปกินไม่ได้แพงเลย
ได้ทีละพวงก็ได้
ทีละอัน
อันนี้ไม่เอานะแม่ผมก็แยกไว้นะครับเนี่ยแยกเป็นถุงเป็นถุงนี้นะ
ทีละอัน มันใช้ง่ายหน่อยถ้าไปทำ
เวลาทำมื้อหนึ่งก็ถุงหนึ่งใช่ป่ะ
เออไปทำเป็นพวงเลย
ประมาณประมาณหนึ่งใช่ป่ะเราไม่ต้องมานั่งละลายน้ำแข็งหมดทั้งหมดนะเพราะเดี๋ยวละลายมาเราใช้ไม่หมดเราต้องไปแช่อีกใช่ป่ะ
เออ
ใช่
เป็นเป็นในนี่ไว้แยกไว้ที่บ้าน
ลืมเลยเนี่ยว่าจะล้างครึ่งนึงล้างหมดไปแล้ว
อ๋อเนี่ย
ล้างไปแล้ว มันล้างตั้งแต่แรกแล้ว
บะหมี่นี่ก็ดีนะนิ่มดีเหมือนกันนะดูแล้ว
แต่ถ้าหยิบตะกร้าสีฟ้าแม่เลย
ตะกร้าไหนอะ
บนหัวเนาะ
ถั่วคั่วนะครับ เอาพอแหลกๆนะครับเนี่ยไว้เคี้ยวนะครับไว้กินกับบะหมี่แห้งนะครับขาดไม่ได้ครับ
ตำให้ละเอียดไปเลย ตำอย่าให้มันเป็นเม็ดใหญ่เนี่ย
อ่าโอเคโอเคยังไม่ได้ใช่ป่ะอ่าตำไปตำไปก่อนตำไปก่อน
ตำอีก
โอเคแล้วก็มาดูแม่ล้างถั่วงอก <laughs> อ่ะงานเราก็ต้องทิ้งให้คนทำเป็นทำนะครับเราคนทำไม่เป็นก็ออกมา <laughs> ทำเป็นก็ตำไป <laughs>
ดูตา
อืมแม่บะหมี่มันก็เล็กลงว่าวะนี่ ครับพ่อ แต่เอ้ยนิ่มว่ะ
บะหมี่เป็นอย่างดีหรือเปล่าล่ะ
อย่างดีนี่นิ่มปล่อยเลยเนี่ยพ่อมาจับเส้นเนี่ย เนี่ยลองจับ
มันบอกอย่างดีใช่ไหม
ลองจับเส้นเนี่ยเห็นไหม
อุ้ยหอมว่ะ
อันนั้นมันจะเหลืองๆนั่นนะ
ไอ้นดหอมหอมไอ้ท็อป
เครื่องต้มใช่ไหม
เออ
เนี่ยอันนี้นิ่มนะพ่อนะเส้น
เดี๋ยว ต้องลวกแป๊บเดียวมั้งเนี่ย
อันนี้ห้าห้าก้อนเนี่ยพอเราไหมเนี่ยสามคนเนี่ย
ระวังล้นระวังล้นนะ
พอแล้ว
อ๋อระวังล้นนะ
เฮ้ย
หืม
ดูเลยดู
ระวังล้นระวังล้น
ไม่อันนี้มันต้องเอาแป้งออกก่อนไหมเนี่ย
เฮ้ยมึงมาทำงี้แล้วเดี๋ยวเวลาลวกไม่รู้เป็น
เออ
เฮ้ย
ก้อน
ต้องลวกน้ำ
มันต้องขย มันต้องยีแป้งออกก่อน
เออเดี๋ยวลวก
แล้วก็นวดด้วย
เดี๋ยวลวกมันก็ออก
ระวังล้น
เดี๋ยวดูได้เป็นไงวะน่ะระวังล้นโอ๊ยเดือดแล้วนี่หว่าแม่
ตะแคงหม้อไว้ตะแคงไว้
โอ้โหหอมจริงว่ะหอมจริง
ไม่ใช่ตะ
หอม
ตะแคงไว้ครึ่งหนึ่งให้ให้ให้ไอมันออกไป
ตะแคงไหนอะ
คว่ำไปสิคว่ำไปครึ่ง
คว่ำไปไหน
ให้มันออกไปครึ่งหนึ่งเออ
อ๋อ
มันจะได้มีไอร้อน
บะหมี่ห้าก้อนได้แค่นี้เองนะเพื่อนๆดูแล้ว สามคนสามจานพอป่ะไม่รู้
อ๋อ
เพราะลูกผมไม่อยู่นะลูกอยู่ต้องเย็นๆ
นดต้องเย็นๆนดเย็นค่อยมากิน
ต้องให้แม่ เย็ดไอเย็นเป็นบะหมี่รอบพิเศษของเขานะน้องนด ลูกสาวผมน่าจะชอบอะเส้นอันเนี้ย อ่าเคล็ดลับไม่ให้พริกดำ ทำน้ำส้มนะครับใส่พริกลงไปครับไม่ให้พริกดำใส่เกลือไปนิดนึงครับ อ่า
ใส่ลงไป
อันนี้แม่ทำเครื่องอยู่นะครับเครื่องเครื่อง นะอันนี้ถั่วถั่วที่เราตำไว้ อุ้ยโคตรหอมมากเพื่อนเนี่ยเดือดพล่านเลยหอมฉุยเลยครับ แต่สีมันยังไม่สวยเดี๋ยวต้องแต่งสี
เนี่ย
ใส่ซีอิ๊วไปนิดนึง
มาดู
ซีอิ๊วดำใส่ไปนิดนึง
อ๋อนี่เหรอทำไม่ให้ดำเหรอ
ใส่น้ำส้มสายชูลงไปก่อน อ่า
ไอ้นี่ใส่ซีอิ๊วไปนิดนึงนะยัง
ยังยัง
จะจะได้ดำ
ยังพ่อมาเดี๋ยวพ่อมาปรุงไง
แล้วนี่แล้วนี่ก็ใส่เกลือไปนิดนึง
นิดเดียวอ่าโอเค
มันจะทำให้สีสวยสีสีพริกจะสวยตลอด
อ่านี่เทืองสตอรี่นะครับมาช่วยทำก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับในวันนี้
แล้วอะไรนะเปลืองแก๊ส
อ่าเอาดิเอาดิเนี่ยหนู เนี่ยพ่อตักอันนี้ออกก่อนเนี่ย
ไหนวะกูจะไปเอาอะไรวะลืมเลย
เนี่ยเนี่ยก้อนเนี้ยพ่อตะหลิวอยู่นี่พ่อตักอันนี้ออกก่อนเนี่ย คาวอ่ะฟองคาวอ่ะน้ำมันได้แจ๋วแจ๋วอ่ะ พ่อจะมาแต่งสีไง
จะเอาน้ำเดี๋ยวแจ๋วไฟอ่อน
จะมาแต่งสีไงนั่นอะไรอ่ะ มันเริ่มได้แล้วน่ะ หอมแล้วอ่ะ
ซีอิ๊วใส่ไปหน่อยซีอิ๊วไปไหนวะเนี่ย ทำให้สีมันน่ากินหน่อย
ฝาเขียวว่ะพ่อ แล้วเมื่อกี้ใส่เกลือเยอะวะน่ะ
ใส่เกลือไปแล้วนี่
ไม่เป็นไรนิดเดียว
เดี๋ยวต้องชิมดูหน่อยทำให้หอม
อ่านี่ครั้งแรกนะครับครั้งแรกเลยเนี่ยทำก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะครับ
ไม่เค็มหรอก
แต่ไม่ได้ซื้อเลือด
เพราะว่า
อ่ะช่วยกันนะครับ
เพราะว่าน้ำปลาหม้อมันใหญ่
เค็มมากแม่
ไม่เค็มหรอกไม่
เบาเลยโอ้โหหมดขวดเลย
มันมีนิดเดียว
นะสีสันมาแล้วนะเพื่อนสีสันมาแล้ว
ทำอะไรอย่าหวงเครื่อง
ใช่มันถ้าเยอะไปอ่ะ <laughs>
อ่ะเมื่อกี้ใส่ไปแล้วซีอิ๊ว
อ่าเนี่ยเราจะทำให้มันดำกว่านี้นิดหนึ่งครับจะได้ออกเป็นสีน้ำตกนะเพราะเราไม่ได้ซื้อเลือดมานะครับบ้านผม แม่เขาไม่ค่อยกินนะ หมูได้ยังแม่
ยัง
แต่หอมไหมนะ
หอม อ่าดีแล้ว
เป็นไง
ใช้ได้
คำบรรยายนะครับเกินคาดนะครับคิดว่าจะไม่ได้เรื่องนะครับนี่เครื่องปรุง หมูที่เราลงไปต้มในหม้อนะครับนี่ น้ำก๋วยเตี๋ยวนะครับนี่เส้นอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะทำการ ซอยหมูก่อนเดี๋ยวซอยหมูนะครับลวกเส้นนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบร่างกันครับผม ตุยตุยตุย
ทำไมหลีลูกกลางไว้
หลีไว้นะครับหลีไว้
เออหลีไว้
เดี๋ยวเรามาดู
ยัง
เป็นไง ยังก็หั่นไปเลยแม่หั่นเป็นแผ่นๆไว้เลยแล้วเดี๋ยวมาโรยนี่เลยจะได้สุกง่ายเลย ลงก็สุกแล้วเนี่ย
ตรงกลางยังไม่ค่อยนั่นเลยเนี่ย
อ่า หั่นไปเลยแม่หั่นไปเลยแล้วลงไปใหม่
แดงๆอยู่ตรงกลาง
มาแป๊บเดียวเองนี่ แต่ก็เด้งดีเนี่ยเดี๋ยวลงไปแวบเดี๋ยวก็ขึ้นได้เนี่ย โอ้ยหมูชิ้นใหญ่จัง
ใจร้อนครับมันหิว
นี่นี่ถ้าขายนี่ถ้าขายเจ๊งนะ หั่นหมูขนาดนี้
ไอ้แสบมันหิว ปกติมันจะต้องให้ต้มให้นี่อีก
มันยังไม่ไม่แห้งไง ใส่เลยอ่านั่นแหละตุ๋นไปเลยเราทำกินกันเองนะครับ ไม่จำเป็น
ไหว
ร้อนนะแม่ไม่เอานั่นจับ
อันนี้ลงไปตุ๋นต่อนะเพราะว่ารสท็อปกินแค่นั้นก็พอแล้วมั้ง อันนี้แม่จะไปตุ๋นต่อ
เอาจะเอาลงมาทั้งก้อนเหรอ
อืม
ผ่าครึ่งแม่มึง
เอาเดี๋ยวใส่มาเนี่ย
ผ่าครึ่งเลย
เอาแล้วแม่ไม่กินกันเหรอไม่กินข้าวนะ นี่จะทำชามเดียวไงเนี่ย
โอ้ย
หั่นไปอันเนี้ยอันเนี้ย
เออ
อืมอันนี้ใช้ได้นี่หว่า
พอได้แต่ไม่ถึงจะได้
พอได้
ถ้าอย่างนี้แม่ไม่กินนะถือว่าดิบนะ
เดี๋ยว
ผ่าครึ่งผ่าครึ่ง
มีเดียมมีเดียมมีเดียมแร
ก้อนใหญ่มาผ่าครึ่ง
เดียมไม่ได้หรอกหมู หมูห้ามกินดิบนะ
หมูให้สุก
เดี๋ยว
อืมหมูห้ามกินดิบเด็ดขาด
ไม่ใช่เนื้อ
มันมีหลายอย่างที่ ถ้าไม่ตายแล้วมันจะทำให้
ไอ้ก้อนใหญ่ๆก้อนใหญ่ผ่าครึ่งเลย
โอ้ยนี่มันเด้งนะด้วยเนี่ยเปื่อยๆเนี่ยชุดเนี้ย
ถ้าเป็นเนื้อได้อยู่
มาเดี๋ยวเรามาลวกเส้นประกอบร่างกันดีกว่าครับเพื่อน
เอาไฟกลางรถเอาไฟ
เราเตรียมตั้งน้ำอีกหม้อครับเดี๋ยวเราจะลวกเส้นบะหมี่นี่ครับกับนี่ครับ จี้ถั่วงอกครับเพื่อประกอบร่างเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งครับน้ำก๋วยเตี๋ยวเราได้นะหมูเหมือเราได้นะนี่ โอ้โห โคตรหอม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้ยมี ของครบนะมีผักด้วย แม่เดินออกไปซื้อมาให้ ผมเป็นประเภทมาก็ไม่ซื้ออะไรมานึกจะซื้ออะไรมาก็ซื้อมาไม่ครบเงี้ย แล้วทำ ดีแถวบ้านพอหาได้
จ้ะใส่ไปในหม้อ
ทำอะไร ใส่ตอนเนี้ย
อืม สุกเกินเกินจะสุก
รากผักชีนะครับเพื่อนไม่ต้องสงสัย
เอาถ้วยมาแม่ไป
เครื่องครบแล้วน้ำกำลังจะเดือด เดี๋ยวเรามาดูกัน น้ำเราก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะมาลวกก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ พ่อเดือดแล้วนะ
เออทำไป ลวกเส้นขึ้นมาเลย ลวกใส่ชามขึ้นมาใส่ชาม
เดี๋ยวได้ใจเย็นๆแม่กำลังไอ้นี่เตรียมหมูให้อยู่
ลวกถั่วงอกขึ้นมา
อืม เอ๊ะ
อ่ะพอแล้วแม่ พอแล้วทำชามเดียวก่อน ตอนแรกนะครับเราก็เอาบะหมี่ก่อนนะครับ ลงไปลวกก่อนนะครับเพื่อนๆ น้ำเดือดแล้ว
พ่อค้าจำเป็น
ลองดูครับ ลองดู ลองดูครับ อะไรที่คิดว่าทำไม่ได้ทำได้หมดแล้วครับ แต่มันอาจจะออกมาแบบไม่ ไม่นั่นหน่อย แต่ก็ได้ครับ
ทำเองกินเองนักเลงพอ
แล้วก็นี่นะครับ ผมเห็นเขาทำแบบนี้ครับ ผมเห็นเขาทำอุ้ยเส้นนิ่มแล้ว เส้นใช้ได้แล้วครับ เอาขึ้นครับ นี่ครับ อืม อืม เส้นขึ้นครับผม สลัดน้ำครับ
ระวังเละนะ
อ่า นี่ครับ อ่า
เบาเบาแก๊สเบาแก๊สเบาแก๊ส
รีรีรีกัน
โอ้ย นี่นะครับ
ไม่ทันไม่ทันอีกไม่ทันอีก
ขึ้นมาแล้วนะครับ ใส่จานไปครับ นี่ ถั่วงอกครับ ชอบเยอะใส่เยอะครับ ลงไปครับ ชอบนิ่มก็นานหน่อยครับ ชอบไม่นิ่มก็ ชอบแข็งๆก็เอาขึ้นได้เลยครับ อ่า ลวกล้างยงล้างยาอะไรไปหน่อยนะครับ แต่จริงๆผมล้างไปแล้วนะครับ ล้างไปแล้ว มา อ่า ขึ้นมาแล้วนะครับ อ่า ทำกันแบบบ้านๆนะครับ บ้านๆ
ต้นหอมผักชี
อ่า หมูเลยครับ หมูหมู
อ่ายกอ่า
ใส่เลย กินคนเดียว
ต้นหอมต้นหอมผักชี
พริก นะครับ น้ำส้ม อ่า ผมกินง่าย
ยกลงมาสิลูกเครื่องปรุงอ่ะ
อ่า นี่ ถั่วครับ อืม อืม นี่นะครับ นี่ครับ ปุ๊ลงไปครับ แม่ขอน้ำหน่อย ขลุกขลิก อ่า ใส่น้ำไปนิดนึงครับ บะหมี่แห้งครับ บะหมี่แห้งหมูต้มครับผม
ทำง่ายๆ
อ่า เดี๋ยวเรามาลองกินกันว่าเป็นไงนะครับผม โคตรสะใจอ่ะเพื่อน
น้อย ไม่สุกเลย
อร่อยด้วยครับ น้ำต้มก๋วยเตี๋ยวอะที่ซื้อจากห่อสำเร็จมาใช้ได้นะครับเพื่อน อร่อยดี อร่อยจริง อืม
แล้วหมูหั่นมาเทไปหมดแล้ว
บะหมี่นุ่มมาก
นี่อยู่ในนี้
อืม อืม ถ้าไม่เชื่อนะเดี๋ยวผมพาไปดู
เอามา
ดูดูสองคนนี้ทำอะไรกันนะครับ ดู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 
มาถั่วงอก
เอามาหมูเอาหน่อย
พอแล้ว พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวตักน้ำเอามาเอาถั่วงอกก่อนดิ
เป็นไงเป็นไงครับ เป็นไงครับ
เฮ้ย
อร่อยจริงนะครับ อร่อยจริง นะครับ <laughs> ถ้าของไม่อร่อยจะไม่มามุงกันอย่างนี้นะครับ นี่ เนี่ย
รู้จะกินยัง
พอผมมาแล้วนะครับ
จะกินยัง
มาแล้ว
งั้นดับแก๊สนะ
ลองทำตามกันดูได้นะครับ ง่ายมากเลยซื้อแค่ซื้อผงน้ำก๋วยเตี๋ยวมาต้มน้ำ ก็ลวกเส้นใส่ซื้อถั่วงอกใส่เป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วครับเพื่อน อร่อยดีนะครับ อร่อยดี อร่อยจริงนะไม่โกหก อันนี้อร่อยเลย เมนูเนี้ยอร่อยทำกินได้ ได้เมนูใหม่เพิ่มหนึ่งเมนูนะครับ
ส้มแม่ช้อน
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกันไปเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ